ปัญหาของการใช้ชีวิตอย่างไร้จุดหมายก็คือ คุณอาจจะได้ใช้ทั้งชีวิตวิ่งขึ้นวิ่งลงไปมาอยู่ในสนามแข่งขัน แต่คุณจะไม่มีวันยิงลูกให้เข้าประตูได้เลย บิล โคปแลนด์ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Inspirer Podcast Podcast เพื่อนครูและผู้สนใจการจัดการเรียนรู้ทุกท่านครับ อยู่กับผมอนุชาพิมพ์ศักดิ์ วันนี้เรามาว่าด้วยหนังสือที่ชื่อว่าครูนอกกรอบกับห้องเรียนนอกแบบของครูเลฟเอสควิดกันต่อนะครับ ในบทที่ สิบสอง บทนี้จะว่าด้วย การทุ่มเทพลังของเด็กนะครับ โดยการให้เด็กนักเรียนได้คิดด้วยตัวเองนะครับ ในในบทนี้นะครับครูเลฟบอกว่า ในการที่จะสอนหนังสือให้เด็กได้เนี่ยคุณครู จะต้องรู้แล้วก็ต้องเข้าใจให้ได้นะครับว่าคุณครูเองเนี่ยเป็นคนที่มีพลังที่จะส่งเสริมศักยภาพให้เด็กได้มากเลยนะครับ ห้องเรียน ห้าสิบหก ของครูเลฟนะครับเป็นห้องเรียนที่เปิดทำการตั้งแต่ หกโมงครึ่งครับทุกเช้านะครับในทุกๆวันนะตลอดเวลากว่า ยี่สิบ ปีครูเลฟเปิดห้องเรียนนี้ตั้งแต่เช้าเลย แล้วครูเลฟต้องเสียสละเวลาส่วนตัวสละเวลา ของครอบครัวนะครับเพื่อมา ทุ่มเทให้กับห้องเรียนของคุณครูนะครับซึ่งเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากเลยนะครับ ในก่อนเวลาเริ่มเรียนนะครับความจริงห้องเรียนเปิดเปิดเวลาตามปกตินะครับโรงเรียนเปิดตามปกติแต่ก่อนเริ่มเรียนนะมากกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับเราจะพบว่านักเรียนในห้องนี้จะมารอครูด้วยความกระตือรือร้นนะครับที่จะเรียน เรียนหนังสือนะครับทีนี้ในการเรียนของเขาเนี่ยไม่ใช่การเรียนโดยเฉพาะแต่เป็นการนั่งทำงานมากกว่านะครับ นักเรียนกลุ่มนี้ของห้องเรียนห้าสิบหกจะเข้ามานั่งเรียนด้วยความสมัครใจครับแล้วก็จะใช้เวลามากกว่าหนึ่งชั่วโมงในการเรียนทักษะที่ มักจะถูกมองข้ามเสมอนั่นก็คือการแก้โจทย์ปัญหาครับซึ่งครูเลฟนะครับตอนแรกก็ยอมรับว่าทำผิดพลาดเยอะมากเลยในอาชีพครูครับแต่ก็พยายามจะปรับปรุงแก้ไขอยู่ตลอดเวลาแล้วก็พยายามเนี่ยครับที่จะเริ่มเรียนแต่เช้าเพื่อจะได้ทำโจทย์ปัญหาซึ่งเป็นสิ่งที่คุณครู เลฟเนี่ยไม่เคยเสียใจแล้วก็ไม่มีวันจะเสียใจครับเพราะเช่นเดียวกับความคิดดีๆทั้งหลายนะครับเรื่องนี้จะเริ่มต้นโดยบังเอิญมากกว่าครับ อย่างในกรณีนี้นะครับของการทำโจทย์ปัญหาเนี่ยให้เด็กได้คิดเองเนี่ยเกิดจากการหลงผิดที่พยายามจะครูเลฟจะพยายามเสาะหาวิธีการเอาชนะการแข่งขันครับแต่หลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็น เป็นช่วงเวลาที่มีค่าที่สุดของวันสำหรับนักเรียนของคุณครูเลฟเองครับ ในทุกวันนะครับทุกวันนี้นะครับนักเรียนในห้องสิบหกอ่ะจะเป็นนักแก้โจทย์ปัญหา ซึ่งเก่งมากนะครับแต่ก่อนนี้ไม่ใช่แบบนั้นครับในช่วงแรกของอาชีพครูของครูเลฟเนี่ยครูจะสอนเรื่องการคิดอย่างมีวิจารณญาณแล้วก็การแก้โจทย์ปัญหาเพราะว่าอยากให้เด็กชนะการแข่งขันคณิตศาสตร์ที่จัดขึ้นเป็นครั้งคราวที่โรงเรียนนะเขาหมายว่าส่งห้องเรียนห้องนี้ไปแข่งขันครับ ห้องที่ชนะจะได้เข้าไปแข่งขันกับโรงเรียนอื่นแล้วก็เข้าไปสู่ระดับเขตพื้นที่การศึกษาต่อไปครับ นักเรียนของครูเลฟได้รับชัยชนะในการแข่งขันนะครับแล้วก็ครูเลฟบอกผมโง่พอที่จะภูมิใจแล้วครับเสียเวลาอยู่นานนะครับกว่าที่จะได้รู้ว่า ในขณะที่มุ่งเน้นเอาแต่ชัยชนะในการแข่งขันเนี่ย ได้พลาดโอกาสสำคัญก็คือ การสอนบทเรียนที่มีคุณค่าอย่างแท้จริง แล้วก็จะคงอยู่ตลอดกาลให้กับเขาครับ แล้วก็เป้าหมายของการสอนการแก้โจทย์ปัญหาเนี่ย มันควรเป็นไปเพื่อพัฒนากระบวนการคิดวิเคราะห์ของเด็กมากกว่าครับ ในการแก้โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์นะครับ ในเขาต้องเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ การหวังเอาแพ้เอาชนะกันในการแข่งขันเนี่ย มันมันเป็นแค่ขั้นตอนต่อไปเท่านั้นเองนะครับหมายความว่าเป็น step ต่อไป แต่ขั้นแรกต้องให้เขารู้ว่ามันคิดวิเคราะห์ยังไงครับ แล้วก็ครูเล็บบอกว่าต้องการที่จะตั้งเป้าให้สูงกว่านั้นครับ แล้วก็ ต้องการพาเด็กไปถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้สูงลิ่วนั้นด้วยนะครับ เพราะว่า ครูเล็บออกตัวนะครับว่าไม่ใช่ครูที่มีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์อะไรเป็นพิเศษครับ จึงต้องตัดสินใจที่จะ ทำสิ่งที่มีค่าที่สุดเท่าที่จะทำให้กับเด็กได้ นั่นก็คือเวลาครับให้เวลากับเด็กเยอะๆนะครับ ครูเล็บใช้เวลาจำนวนมากเลยครับกับเด็กนักเรียนของของเขานะครับ แล้วก็ ครูจะทำงานกับเด็กแทบทุกวันในช่วงปิดเทอมครับ ในวันเสาร์อาทิตย์หรือช่วงระหว่างสัปดาห์บางครั้งก็อยู่ในห้องเรียนกันจนถึงเวลาอาหารเย็นเลยครับ ซึ่งครูเล็บบอกว่าไม่ใช่นักบุญนะครับ มีบ่อยๆที่อยากจะอยู่กับคอร์ตเทนนิสหรือไปดูคอนเสิร์ตกับภรรยาบ้าง แต่ เป็นสิ่งที่ครูแลกครับ แลกกับการมีเวลาอยู่กับเด็กๆครับ แต่แต่สิ่งที่ได้รับกลับคืนมานั้นมันมีค่ามากกว่าต้นทุนที่จ่ายไปเยอะมากเลยนะครับ แบบเทียบไม่ได้เลย บางครั้งนะครับ การเรียนรู้ที่ดีที่สุดในห้อง เก้าสิบหก ก็คือเกิดขึ้นนอกชั่วโมงเรียนปกติ เช่น ก่อนหรือหลังเลิกเรียน เด็กๆห้องนี้จะ ทุกคนนะจะอยู่ที่นั่นในช่วงเวลานั้น แล้วก็ เขาอยู่เพราะว่าเขาอยากอยู่ต่อครับ ไม่ใช่เพราะว่าถูกทำโทษหรือว่าต้องการแค่เอาใจครูนะครับ ไม่ใช่แบบนั้นครับ สิ่งที่ครูต้องทำก็แค่สอนเขาครับ แล้วก็ มันก็เป็นความสุขของครูด้วยครับ ซึ่งอาจจะดูโรแมนติกไปสักหน่อยครับ แต่ว่าเวลาฝึกแก้โจทย์ปัญหาเนี่ย เมื่อเริ่มขึ้นท่ามกลางความมืดนะแล้วก็สิ้นสุดเมื่อแสงสว่างหมดลงตอนพระอาทิตย์ตกเนี่ย มันก็เหมือนกับ เหมือนกับการเริ่มเริ่มต้นในแต่ละวันนะมันมันเป็นการเริ่มต้นอย่างมีความสุขแล้วก็จบลงอย่างมีความสุขด้วยนะครับ ครูเล็บบอกว่าตอนเริ่มต้นปีนะครับครูเล็บจะเล่นจะเล่นเกมง่ายๆครับเดี๋ยวผมจะเล่าชีวิตครูเล็บดูเนี่ยว่าว่าจัดการยังไงนะครับจะเล่นเกมง่ายๆครับเกมนึงกับนักเรียนนะครับโดยให้เขามาแก้โจทย์ปัญหายากๆกัน แล้วก็ขอให้เด็กแสดงความพร้อมให้ดูหน่อยนะครับเด็กทั้งหมดนะครับจะแสดงความพร้อมด้วยการเอากระดาษออกมาแล้วก็หยิบดินสอขึ้นมาด้วย แล้วก็ครูก็จะถามเด็กๆว่าทำไมต้องถือดินสอด้วยบทเรียนแรกก็คือดินสอไม่ช่วยแก้โจทย์ครับ คนต่างหากที่แก้โจทย์เด็กๆได้เรียนรู้ว่าขั้นแรกในการแก้โจทย์ก็คือวางดินสอลงแล้วทำความเข้าใจโจทย์ที่อยู่ตรงหน้าครับ หลังจากนี้นะครับก็จะแจกสำเนาคัมภีร์ครับคำว่าคัมภีร์ในห้องเก้าสิบหกนี่ไม่ใช่คัมภีร์พระคัมภีร์อะไร ตำราอะไรวิเศษวิโสนะครับแต่เป็นกระดาษแผ่นหนึ่งที่เด็กๆจะได้รับในวันแรกของการเรียนแก้โจทย์ปัญหาครับ เด็กๆจะติดไว้ที่โต๊ะแล้วก็ท่องจำนะครับเหมือนกับบทสวดครับแผ่นกระดาษแบบนี้ จะมี ต่างๆกันไปครับแต่แบบที่เราใช้จะเป็นที่ที่ใช้ในห้องเรียนของครูเล็บนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ วิธีแก้โจทย์ปัญหาครับ ในคัมภีร์นะครับเป็นแบบนี้นะครับ ขึ้นต้นว่าวิธีแก้โจทย์ปัญหาขั้นตอนที่หนึ่งทำความเข้าใจปัญหา วางดินสอลงนะครับเก็บข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะครับ ขั้นตอนที่สอง เลือกกลยุทธ์ที่เหมาะสมครับ ประกอบไปด้วยลงมือทำเลือกวิธีการทางคณิตศาสตร์ วาดภาพคาดเดาและตรวจสอบมองหาแบบแผนเขียนแผนภูมิหรือตารางทำรายการอย่างเป็นระบบใช้วิธีคิดหาเหตุผลอย่างเป็นตรรกะ ลองทำย้อนกลับ ขั้นตอนที่สามแก้ปัญหาครับแล้วก็หยิบดินสอขึ้นนะครับขั้นตอนที่สี่วิเคราะห์ครับคำตอบของฉันสมเหตุสมผลหรือเปล่านะครับในขั้นตอนที่สี่นะครับเมื่อจบสี่ขั้นตอนนะครับเด็กๆแล้วก็ครูก็จะทบทวนขั้นตอนต่างๆของการแก้โจทย์ปัญหานี้นะครับจนกระทั่งพวกเขาเบื่อไปเลยครับคนที่ทำให้ คิดออกนะครับตระหนักได้ว่าความสำคัญของการสอนกระบวนการคิดเป็นครั้งแรกในก็คือ ครูคณิตศาสตร์ที่มาสอนเขานะครับที่มาสอนครูเลฟนะครับเขาชี้ให้เห็นว่าประโยคสองประโยคที่ครูขี้หงุดหงิดชอบพูดในห้องเรียนก็คือใช้สมองหน่อยสิแล้วก็อ่านดูอีกรอบสินะครับ เมื่อนักเรียนมีปัญหากับโจทย์นะครับครูต้องเข้าใจไปเลยนะครับว่าบางครั้งนะครับเราอาจจะหมดความอดทนแล้วก็ตะคอกเด็กว่าใช้สมองหน่อยสิใช้สมองเหรอ มันหมายความว่าอะไรครับเด็กก็อาจจะไม่เข้าใจอะไรคือใช้สมองในเมื่อ เฮ้ยอ่านหลายรอบแล้วนะแล้วถ้าครูบอกว่าอ่านดูอีกรอบสิคำสั่งนี้มักจะหลุดออกมาตอนที่นักเรียนบางคนหนึ่งรวบรวมความกล้าพอที่จะไปขอให้ครูช่วยอธิบายโจทย์ครับ เมื่อเด็กถูกทำสำทับด้วยคำว่าอ่านดูอีกรอบสิ เด็กก็มักจะกลัวเกินกว่าที่จะตอบโต้ว่านี่ครูครับผมอ่านมาสิบสองรอบแล้วครับ ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีช่วยอธิบายให้ผมหน่อยได้ไหม ผมต้องการให้ครูช่วยเด็กไม่กล้าพูดหรอกครับเพราะอะไรเพราะครูปิดกั้นเขาเรียบร้อยแล้วด้วยคำตอบว่าอ่านดูอีกรอบสิด้วยน้ำเสียงที่ไม่ดีนะครับ ทีนี้ทั้งครูนะครับทั้งพ่อทั้งแม่นะครับต้องทำอะไรมากกว่าที่จะชี้ทางส่งเดชให้กับเด็กๆครับที่กำลังหาทางออกอยู่นะ คัมภีร์ดังกล่าวเนี่ยที่อ่านมาข้างต้นนะครับจะช่วยนำทางนักเรียนของของเรานะครับให้เดินตามกระบวนการแก้ปัญหาเป็นขั้นๆครับซึ่งมันแสดงให้เด็กเห็นว่าจะทำความเข้าใจตีโจทย์และแก้ปัญหาได้ยังไงครับ ในห้องเรียนนี้นะครับตั้งแต่ต้นปีนักเรียนจะถูกแบ่งออกเป็นกลุ่มๆกลุ่มละสี่คนครับครูจะบอกเด็กๆว่า เราจะใช้เวลาสัปดาห์หนึ่งฝึก แต่ละกลยุทธ์ในคัมภีร์ของเรานะ เราจะใช้เวลาสัปดาห์แรกของการเรียนนะครับแก้ปัญหาด้วยการวาดภาพครับ ในกรณีนั้นนะครับครูจะเริ่มด้วยการให้โจทย์ปัญหาง่ายๆเช่นนะครับ จอห์นอบเค้กรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าให้เพื่อนเนื่องในวันเกิดเขาปักเทียนรอบเค้กห่างกันสองนิ้วด้านยาวมีเทียนหกเล่มด้านกว้างมีเทียนสี่เล่มเค้กมีความยาวเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่มีเทียนปักอยู่บนเค้กทั้งหมดกี่เล่มแบบนี้ครับเด็กที่ไม่มีประสบการณ์ในการแก้ปัญหาอาจจะไม่สามารถหาคำตอบได้เลยส่วนเด็กคนอื่นๆนะครับ โดยเฉพาะพวกที่เรียนแต่วิธีคำนวณแต่แต่ไม่ได้เรียนทักษะในการคิดวิเคราะห์ด้วยนะครับอาจจะตอบว่าบนเค้กมีเทียนอยู่ยี่สิบสองเล่มก็คือใช้หกบวกหกบวกห้าบวกห้านะครับตามที่ ออกมาในตัวโจทย์นะครับ เด็กพวกนี้ก็จะคำนวณว่ามีเค้กมีความยาวสิบสองนิ้วนะครับหกคูณสองหรือแล้วก็กว้างสิบนิ้วห้าคูณสองแบบเนี้ย เด็กจะเขียนคำตอบแล้วทำโจทย์ข้ออื่น แต่โชคไม่ดีครับคำตอบนี้ผิด ช่วงเวลาที่ครูเล็บสอนนะครับจะสอนนักเรียนในระยะแรกด้วยการ เรียนเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาแล้วก็มักจะเป็นในลักษณะนี้นะครับเวลาประมาณ หกโมงสี่สิบ นะครับเมื่อเด็กอ่านโจทย์เสร็จแล้วนะครับเขาจะนั่งตัวตรงและวางดินสอครับ อย่างแรกเลยนะครับครูถามว่า อย่างแรกเลยที่เราต้องทำเพื่อแก้โจทย์ปัญหานี้คืออะไรขั้นตอนที่หนึ่งคืออะไรทุกคนจะตอบว่าเข้าใจโจทย์ครับแล้วครูก็จะถามต่อว่าเราจะเข้าใจได้ยังไง นักเรียนก็จะตอบว่าเก็บข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ครูจะถามต่อเกี่ยวข้องหมายถึงอะไรนะครับ ก็ก็จะไล่กันไปอย่างเงี้ยนะมันคือความสำคัญนะอะไรคือข้อมูลนะก็คือสิ่งที่โจทย์บอกเนี้ยไล่ไปตามขั้นตอนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ตามคัมภีร์นะครับ เมื่อเด็กทำงานเป็นกลุ่มๆนะครับกลุ่มละสี่คนนะแล้วเขาก็จะเริ่มวาดภาพครับไม่นานเขาก็จะได้คำตอบครับว่า นักเรียนจะพบว่ามีเค้กปักมีเทียนที่เค้กนะครับมีเทียนปักอยู่เพียงสิบแปดเล่มเท่านั้นนะครับโดยกระบวนการวาดภาพตามโจทย์อย่างนี้นะครับ ในการทำงานเป็นกลุ่มนะเพื่อให้ได้คำตอบออกมาหนึ่งคำตอบเด็กจะได้มากกว่าการแก้โจทย์ครับ มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกิดมิตรภาพขึ้นในพวกเขาได้ก่อตัวขึ้นนะครับเด็กๆก็จะเรียนรู้ที่จะฟังกันและกันมากขึ้นนะครับ ซึ่ง จากนั้นนะครับพวกเขาก็จะเป็นนักแก้โจทย์ได้รับแล้วก็จะมีโอกาสในการอธิบายวิธีคิดของตัวเองภายในกลุ่มด้วยนะครับ การได้เห็นเด็กจำนวนมากพบความผิดพลาดของตัวเองจากการฟังคำอธิบายที่ไม่ถูกต้องของตัวเองนั้นเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ จำไว้เสมอครับเด็กผิดพลาดได้ให้เขาปลอดภัยทางความคิดครับตอบผิด อธิบายผิดก็เป็นเรื่องปกติครับเรียนรู้จากความผิดพลาดนั่นเองครับ นั้นจากสัปดาห์ก็จะกลายเป็นเดือนนะครับเขาก็จะเกิดกระบวนการเรียนรู้นะครับที่จะ ฝึกแก้โจทย์ปัญหาที่สำคัญสำคัญนะครับในการที่ จะทำให้เขาได้เรียนรู้ว่าโจทย์ปัญหาเนี่ย จะจะทำให้เขาคิดวิเคราะห์ได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็แต่ละกลุ่มนะครับจะตัดสินใจหากลยุทธ์ที่เหมาะสมในการแก้โจทย์ปัญหาเองนะครับครูคณิตศาสตร์หลายคนนะครับสนับสนุนให้เด็กแก้ปัญหาด้วยการมองหาคำสำคัญนะครับโดยเน้นให้ได้คำตอบที่ถูกต้องครับเด็กๆห้องเรียนห้าสิบหกก็อยากได้คำตอบที่ถูกต้องเหมือนกันแต่พวกเขารู้ดีว่ากระบวนการค้นหาคำตอบที่ถูกต้องนะสำคัญยิ่งกว่าตัวคำตอบอีกก็คือสนใจที่กระบวนการครับคำตอบค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับฉะนั้นโจทย์ปัญหาในหนังสือเล่มนี้ก็จะมีหลายโจทย์มากเลยนะครับ คุณครูแล้วก็ผู้สนใจทั้งหลายนะครับลองมาดูในหนังสือเล่มนี้ได้นะครับดาวน์โหลดได้เลยนะครับแค่พิมพ์แค่ว่าครูนอกกรอบกับห้องเรียนนอกแบบมีไฟล์ พี ดี เอฟ ให้อ่านเลยนะครับ การแก้ปัญหาแบบทุกๆวันนะครับจะช่วยสร้างความเข้มแข็งให้กับวัฒนธรรมของห้องเรียนครับแล้วก็จะเป็นงานที่ท้าทายแต่ก็สนุกเด็กๆทุกคนจะรู้สึกสบายแม้ว่าจะทำผิดเพราะว่าเขามี เขารู้นะครับว่ามีคนคอยช่วยเหลือเวลาที่เขาเจอปัญหายากๆเสมอครับแล้วพวกเขาก็จะเก่งขึ้นนะ เป็นนักคิดที่ดีขึ้นมีสิ่งที่จูงใจที่ไม่ใช่การสอบหรือเกรด เด็กๆก็จะมีทักษะในการแก้โจทย์ปัญหาที่จะช่วยพวกเขาในวันข้างหน้าได้แล้วก็เป็นวิธีที่ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงที่คุ้มค่ามากๆนะครับทีนี้โจทย์ปัญหามาจากไหนครับคุณครูสามารถหาโจทย์ปัญหาที่ดีๆได้เยอะเลยนะครับครูเล็บแนะนำในเว็บไซต์หนึ่งนะครับทางคณิตเว็บไซต์ทางคณิตศาสตร์ชื่อว่า ดับเบิลยู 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 ดอท แมทสตอรีส์ นะครับ ดอท คอม นะครับ M A T H S T O R I E S นะครับ com com นั่นครับเป็นเว็บไซต์ที่มีโจทย์สนุกๆเยอะแยะเลยนะครับคุณครูลองไปหาดูแล้วกันนะครับสำหรับโจทย์ปัญหายากๆครับครูจำเป็นต้องทำการบ้านมาก่อนนะครูที่ดีจะแก้โจทย์ปัญหาทั้งหมดก่อนที่จะมาสอนเด็กๆในวันรุ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เขาจะมองหาข้อผิดพลาดหรือความกำกวมของโจทย์เหล่านั้นนะครับแต่ก็มีครูจำนวนมากเลยครับที่ไม่เต็มใจแล้วก็ไม่ทุ่มเทเวลา พยายามที่จะสอนเพื่อแก้โจทย์ปัญหาที่ แล้วก็ปล่อยปล่อยผ่านๆไปเท่านั้นเองครับ ทีนี้ สิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับก็คือ อ วิธีการของครูเลฟนะครับเขาเรียกว่า คำถามบาบาร่าซึ่งเป็นชื่อภรรยาของครูเลฟนะครับครูเลฟบอกว่าภรรยาของครูเลฟเนี่ยเป็นคนช่างคิดครับมีคำถามที่ที่บาบาร่าจะถามนักเรียนของของครูเลฟทุกคนนะครับแล้วเขาจะเรียกกันว่าคำถามบาบาร่านะครับเป็นคำถามง่ายๆแต่ลึกซึ้งที่ว่าเธอจะทำอะไรเธอจะทำอย่างไรเมื่อเกิดอะไรผิดพลาดครับ เธอจะทำอย่างไรเมื่อเกิดอะไรผิดพลาดให้สังเกตนะครับว่า คำถามไม่ใช้คำว่าถ้าครับ ไม่มีคำว่าเธอจะทำอะไรถ้าเกิดทำอะไรผิดพลาดไม่มีครับจะถามว่าเธอจะทำอย่างไรเมื่อเกิดอะไรผิดพลาดนะครับ เกิด เพราะสิ่งต่างย่อมผิดพลาดได้เสมอครับเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตความสามารถของคนคนคนหนึ่งที่จะตอบคำถามง่ายได้ซึ่งมันอาจจะหมายถึงความแตกต่างระหว่างความสำเร็จกับกับความล้มเหลวได้เลยนะครับ ระหว่างความอิ่มอกอิ่มใจกับความขัดเคืองใจได้ด้วยคำว่าถ้านี่นะครับไม่มีคำว่าถ้าจะดีมากนะครับ ให้เขาตัดสินใจได้เลยนะครับคำเล็กๆนะครับทำให้ห้องเรียนห้าสิบหกเนี่ย มันเกิดการแก้โจทย์ปัญหาที่สนุกสนานแล้วก็เป็นคำตอบสำหรับ คำถามของบาบาร่าก็คือ สามารถที่จะใช้กระบวนการเนี่ยถ้าเกิดอะไรผิดพลาดก็ไม่เป็นไรครับก็เขาก็แก้ปัญหาไปเรื่อยๆนะครับ ในห้องเรียนของครูเลฟนะครับจะมี เรื่องเล่าหนึ่งเนี่ยที่น่าตกใจมากแล้วก็เห็นถึงพัฒนาการของเด็กก็คือ ช่วงปิดเทอมครับมีพวก วัยรุ่นที่นิสัยไม่ดีนะเข้ามาพังโรงละครของครูเลฟจนพังไปหมดเลยแล้วก็เด็กเด็กทั้งห้องไม่อยู่ครับเพราะว่าปิดเทอมครูเลฟกำลังเดินทางไปต่างเมืองนะครับ ปรากฏว่าพังห้องหมดเลยแล้วหลังจากนั้นนะครับครูเลฟก็มีนักเรียนในห้องโทรมาครูเลฟแล้วก็บอกว่าห้องเรียนพังหมดแล้วนะครับ ทุกคนร้องไห้หมดเลยนะครับ แต่ว่าครูเลฟบอกว่าไม่เป็นไรครับ ถ้าห้องเรียนห้องเรียนพังก็ไม่เป็นไรแล้วก็สามารถที่จะทำขึ้นมาใหม่ได้ไม่มีปัญหานะครับ ครูเลฟก็ คิดว่า อย่างมากก็คงต้องไปทำความสะอาดซ่อมแซมให้ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางเพื่อจะได้กลับมาเรียนเป็นปกตินะครับ แต่พอครูเลฟกลับมาครับปรากฏว่าห้องเรียนสะอาดเรียบร้อยแล้วก็อยู่ในสภาพดีกว่า ตอนที่ครูเลฟจากไปซะอีกปรากฏว่าเด็กนักเรียนในห้องเรียนเนี่ย เขาพยายามมาช่วยกันครับทุ่มเทเต็มที่ทำความสะอาดแล้วก็เก็บอะไรที่เขาพังๆไว้ทั้งหลายเนี่ยไปซื้อของซื้อน้ำยาทำความสะอาดมาเช็ดถูห้องห้องเรียนของเขาเนี่ยรอยขีดข่วนรอยสเปรย์ต่างๆที่เขาพวกวัยรุ่นมาพังทำพังครับ ก็เด็กนักเรียนช่วยกันทำให้มันดีขึ้นนะครับแล้วก็ยังชวนเด็ก ศิษย์เก่าอีกมาช่วยกันทำครับ ปรากฏว่าโรงละครกลับมาอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้เหมือนเดิมครับ พวกเขาทำงานได้ ด้วยตัวเองครับด้วยความทุ่มเทด้วยความรักในห้องเรียนของพวกเขานะครับแล้วครูก็ รู้สึกว่าห้องเรียนห้าสิบหกเนี่ยเต็มไปด้วยนักแก้ปัญหาครับ แล้วก็ มันมันมันส่งผลนะครับเขาเป็นนักแก้โจทย์เมื่อเขาเห็นโจทย์ปัญหาที่ห้องพังเขาก็แก้โจทย์ปัญหานี้ได้อย่าง อย่างเป็นเป็นทีมเวิร์กมากๆเลยนะครับเราจะเห็นได้ว่า เมื่อสอนให้เด็กคิดและแก้ปัญหาเป็นนะมันเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่เราสามารถมอบให้พวกเขาได้ครับไม่ว่าพวกเขาจะเลือกชีวิตแบบไหนก็ตามพวกเขาก็พร้อมที่จะฟันฝ่าความโหดร้ายของชะตาชีวิตของเขาไปได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ โจทย์ปัญหายากๆมันเหมาะกับเด็กแต่เราต้องมีกลยุทธ์ในการที่จะสอนแล้วก็ครูต้องทุ่มเทมากเป็นพิเศษครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง The Inspirer Podcast นะครับพบกันใหม่ อี พี ถัดไปครับสวัสดีครับ